พระบิดาที่รักเราขอบพระคุณพระองค์พระองค์เจ้าค่ะเราสรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงนำพาเราในทุกวิถีชีวิตในทุกความคิดทุกความรู้สึกพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์ที่สรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างกำลังกระทำกิจหรือว่าเปิดเผยสำแดงพระองค์เองพระองค์เจ้าค่ะเพราะความยิ่งใหญ่ของพระองค์นั้นก็ปรากฏในทุกสรรพสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างพระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระเจ้าค่ะเราเข้ามาพระเจ้าค่ะเข้าสู่ต่อจำเพาะพักพระองค์เข้าสู่ การพักสงบในจิตใจของเราเราเข้ามาด้วยการโมทนาและขอบพระคุณพระองค์พระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้เพราะพระองค์ทรงสิทธิอำนาจเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เดียวที่มีอำนาจสูงสุดที่จะครอบครองที่จะกระทำในทุกสิ่งแค่ทรงตรัสทุกสิ่งก็เกิดขึ้นพระเจ้าค่ะนำพาเถิดพระเจ้าค่ะในจิตใจของเราทั้งหลายพระเจ้าค่ะในฐานะที่เราคือส่วนของอวัยวะของพระกายของพระองค์ที่เราเข้าส่วนที่เราคือคริสตจักรของพระองค์เราคือพระวรากายของพระองค์เราคือคนใหม่คนเดียวของพระองค์ที่ประกอบร่างพระองค์เจ้าค่ะเพื่อเป็นการงานของพระองค์ที่จะปรากฏออกบนแผ่นดินโลกนี้พระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงเป็นองค์พระเยซูคริสต์ทรงมากระทำกิจนี้สำเร็จแล้วพระเจ้าค่ะและพระกายของพระองค์ก็เคลื่อนไหวอยู่บนแผ่นดินโลกคือส่วนประกอบของทุกชีวิตคือเราทุกคนที่มีการเต้นของหัวใจอยู่พระเจ้าค่ะที่เราได้ต้อนรับพระองค์เข้าสู่ชีวิตของเราที่เรากำลังบอกตัวเองว่าเราคือลูกของพระองค์คือส่วนของชีวิตของพระองค์ที่เคลื่อนไหวอยู่บนแผ่นดินโลกพระเจ้าค่ะที่องค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศีรษะนั้นอยู่บนสวรรค์พระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์โปรดเถิดพระเจ้าค่ะนำพาเพื่อเราทั้งหลายจะได้ตระหนักพระเจ้าค่ะทุกลมหายใจของเรานั้นจะได้ตามติดกับชีวิตของพระองค์คือคิดเหมือนพระองค์รู้สึกเหมือนพระองค์และการตัดสินใจเลือกในแต่ละอย่างก็จะเป็นเหมือนพระองค์โดยอัตโนมัติพระเจ้าค่ะนำพาเพื่อทุกวันเวลาเพื่อทุกวินาทีพระองค์เจ้าค่ะเราได้เห็นคุณค่าในความรักอันยิ่งใหญ่ซึ่งเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้แต่การเปิดเผยและการสำแดงนั้นก็ผ่านมาโดย พระวจนะของพระองค์พระองค์ตรัสพระองค์บอกให้เราใส่ใจในพระวจนะของพระองค์แล้วจะพบของดีพระเจ้าค่ะเป็นแค่พื้นฐานพระเจ้าค่ะความจริงพระวจนะของพระองค์นั้นก็มีอยู่ทุกที่มีอยู่ทุกเวลา มีอยู่ในการทรงสร้างของพระองค์เพราะพระองค์ทรงสำแดงพระสิริของพระองค์อยู่พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดให้เราทั้งหลายหันใจใหม่พระเจ้าค่ะกลับใจเสียใหม่พระเจ้าค่ะมองดูพระเจ้าค่ะพร้อมรับที่จะเชื่อฟังพระเจ้าค่ะพร้อมยอมรับพระองค์เข้าสู่จิตใจของเราคือเข้าสู่ชีวิตของเราทุกเวลาทุกวินาทีพระเจ้าค่ะไม่ใช่เราโฟกัสหรือจดจ่ออยู่ที่ภายนอกที่ตาเรามองเห็นแต่ภายในเรานั้นให้ตั้งนิ่งสงบพระเจ้าค่ะเหมือนอย่างมารีพระเจ้าค่ะที่นั่งอยู่เบื้องพระบาทของพระองค์ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกเราจะเจอสิ่งใดพระเจ้าค่ะสิ่งใดจะนำ ให้ตาของเรานั้นไปมองเพราะทุกสิ่งในระบบของโลกก็ดึงดูดเราทั้งหลายให้ไปใส่ใจอยู่กับเขาเพื่อเราจะได้ต้อนรับเขาเข้าสู่ชีวิตของเราเป็นเหมือนสงครามพระองค์เจ้าค่ะระหว่างพระองค์และระหว่างระบบของโลกนี้พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเราให้เราทั้งหลายสำนึกของเรานั้นได้ตื่นขึ้นได้รู้สึกตัวพระเจ้าค่ะได้เป็นผู้ที่มีชีวิตร่วมกันกับพระคริสต์ในทุกวันเวลาทุกวินาทีในลมปราณในลมหายใจของเราพระเจ้าค่ะที่เราจะไม่กบฏที่เราจะไม่ กบฏต่อความรู้สึกกบฏต่อตัวตนของตนเองพระเจ้าค่ะและกบฏต่อพระองค์โดยอัตโนมัติพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะนำพาเราในทุกชีวิตในทุกวันเวลาทุกลมหายใจของเราเราจะขอบพระคุณเราจะสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ถึงความที่พระองค์ทรงกระทำกิจอยู่ในทุกวิถีชีวิตของเราทุกลมหายใจของเราพระเจ้าค่ะเราขอขอบพระคุณพระองค์แท้จริงพระองค์เจ้าค่ะเราเรียนรู้เราเข้าใจเรารับพระองค์ด้วยชีวิตของเราทุกเวลาทุกวินาทีผ่านพระวจนะของพระองค์ที่เป็นตัวอักษรพระเจ้าค่ะและผ่านชีวิตพระเจ้าค่ะที่เป็นชีวิตของพี่น้องของเราหรือผ่านทุกชีวิตที่ให้เราได้มองเห็นด้วยตาพระเจ้าค่ะนั่นคือความที่พระองค์กำลังเปิดเผยและสำแดงพระสิริของพระองค์อยู่พระเจ้าค่ะให้เราใช้สติปัญญาในการที่เราจะรับเข้ามาพระเจ้าค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นพระเจ้าค่ะมีผลต่อชีวิตของเราไม่ทางใดก็ทางหนึ่งพระเจ้าค่ะอาจจะเป็นทางโดยตรงและทางอ้อมพระเจ้าค่ะเพราะภาพของความสัมพันธ์นั้นพระเจ้าค่ะ มันเกิดขึ้นทุกวินาทีพระเจ้าค่ะ ในระบบของโลกนี้เมื่อเราอยู่กับสิ่งใดเมื่อเราใส่ใจกับสิ่งใดเมื่อเราให้คุณค่ากับสิ่งใดสิ่งนั้นก็จะมีอิทธิพลหรือมีฤทธิ์ในชีวิตของเรา ทันทีพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเพื่อลูกๆของพระองค์แต่ละคนจะแยกแยะระหว่างความสัมพันธ์และระบบของโลกนี้ออกพระเจ้าค่ะแท้จริงชีวิตของแต่ละคนนั้นพระองค์เจ้าค่ะยากพระเจ้าค่ะแต่ก็ไม่ยากสำหรับพระองค์เพราะพระองค์ทรงตรัสไว้แล้วในพระองค์การกระทำของพระองค์หรือเมื่อเราต้อนรับชีวิตของพระองค์เข้าสู่ชีวิตเรานั้นก็โดยพระองค์ก็ไม่มีสิ่งใดยากสำหรับพระองค์อย่างแท้จริงนั่นแหละพระเจ้าค่ะเราขอขอบพระคุณพระองค์แต่ที่มันยากก็คือเพราะว่าความเป็นตัวตนของมนุษย์นั้นที่ไม่ยอมรับนี่แหละพระองค์เจ้าค่ะ ขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาพระเจ้าค่ะเพื่อการดำเนินชีวิตของเราคือลมปราณของเราที่มีอยู่ในเวลานี้เราจะได้รับต้อนรับชีวิตต้อนรับสิ่งซึ่งเป็นพระเยซูคริสต์เข้าสู่ชีวิตเราในทุกทางพระเจ้าค่ะเราขอขอบพระคุณเราขอสรรเสริญให้เราได้เปิดความคิดเปิดหูของเราคือความรู้สึกพระเจ้าค่ะและเปิดปากของเราคือการตัดสินใจของเราที่จะพูดออกมาที่จะเปล่งออกมานั้นให้เราได้ระมัดระวังพระเจ้าค่ะเพราะสิ่งที่ออกมาจากปากก็ออกมาจากใจพระเจ้าค่ะให้เรา ในทุกเวลานั้นให้เราระมัดระวังพระเจ้าค่ะเพราะสิ่งที่ออกจากปากของเรานั้นพระองค์เจ้าค่ะเป็นสิ่งซึ่งแปลเปลี่ยนชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะเพราะเป็นความรับผิดชอบของตัวตนของเราโดยตรงพระองค์เจ้าค่ะเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้สติปัญญาให้ความเข้าใจพระเจ้าค่ะให้ทุกอย่างพระเจ้าค่ะที่เราจะใช้ในการดำเนินชีวิตเพื่อพระคริสต์จะได้เคลื่อนไหวในชีวิตของเราเพื่อความเป็นตัวตนเป็นลักษณะนิสัยของพระองค์นั้นที่เราบอกว่าเราเป็นลูกของพระองค์เราเป็นภาชนะของพระองค์เราเป็นผู้รับใช้ของพระองค์พระเจ้าค่ะให้สิ่งนั้นปรากฏออกพระเจ้าค่ะในการเคลื่อนไหวในชีวิตของเราไม่ว่าความคิดพระเจ้าค่ะหรือความรู้สึกหรือสิ่งที่เราออกมาจากปากของเราพระเจ้าค่ะหรือออกมาจากท่าทีออกมาจากท่าทางของเราพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดนำพาเพื่อให้ลูกๆของพระองค์แต่ละคนนั้นคิดและพิจารณาพระเจ้าค่ะใคร่ครวญถึงตัวตนของตัวเอง ในทุกจังหวะการเต้นของหัวใจว่ากำลังตามใครพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยากำลังใส่ใจกับสิ่งใดพระเจ้าค่ะใส่ใจกับระบบของโลกนี้ใส่ใจกับข่าวสารใส่ใจกับอะไรก็ตามพระเจ้าค่ะสิ่งนั้นเป็นสิ่งซึ่งมีอิทธิพลหรือเป็นสิ่งที่เรารับเข้ามาในชีวิตในจิตใจของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดพระเจ้าค่ะให้ความเป็นลูกของพระคริสต์ลูกของพระองค์นั้นมี สติปัญญาคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเขาพระเจ้าค่ะในสิ่งที่เขาจะสื่อสารพระเจ้าค่ะเป็นสายสัมพันธ์ในทุกรูปแบบในชีวิตของเขาพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาเพราะพระองค์ทรงพระเกียรติสิริเพราะพระสิริของพระองค์ก็สำแดงและ ระบบของโลกนี้ในความตายก็แพร่ขยายพระองค์เจ้าค่ะก็ทำงานอยู่พระองค์เจ้าค่ะให้ขอพระองค์ทรงโปรดให้ลูกๆของพระองค์นั้นได้รู้ทันพระองค์เจ้าค่ะได้ใคร่ครวญได้พินิจพิจารณาเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงบอกว่าให้เร็วในการฟังและช้าในการพูดแต่ส่วนใหญ่เรามักจะตรงข้ามพระเจ้าค่ะเราจะเร็วในการที่จะพูดออกมาพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาขอพระองค์ทรงโปรดเถิดช่วยเหลือพระเจ้าค่ะนำพาเราทุกคนที่เราจะได้สำแดงฐานะความเป็นบุตรให้สมเกียรติและสมศักดิ์ศรีที่พระองค์ทรงไว้วางใจที่ให้เราทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะสำแดงองค์พระเยซูคริสต์ในชีวิตของเราสำแดงชีวิตพระเจ้าค่ะเป็นเหมือน ชีวิตนั้นพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาในระบบของโลกในทุกสิ่งนั้นอยู่ในความตายพระเจ้าค่ะแต่ชีวิตของพระคริสต์นั้นเป็นชีวิตที่จะนำพาให้เขากลับสู่สภาพดั้งเดิมที่จะเป็นชีวิตพระเจ้าค่ะโปรดนำพาพระเจ้าค่ะเพื่อลูกๆของพระองค์เขาจะได้ตื่นขึ้นพระเจ้าค่ะจะได้กลับใจเสียใหม่สนิทกับพระองค์ในทุกทางในทุกวันเวลาพระเจ้าค่ะที่ชีวิตของเขาเคลื่อนไหวอยู่บนแผ่นดินโลกสิ่งที่เขาสำแดงออกทุกสิ่งพระเจ้าค่ะโอฮาเลลูยาเพื่อพระเยซูคริสต์จะได้ขยายชีวิตของพระองค์มากขึ้นในชีวิตของลูกๆของพระองค์ในชีวิตของคริสตจักรของพระองค์ในชีวิตของครอบครัวของพระองค์ในชีวิตของความเป็นผู้รับใช้ของพระองค์พระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงกระทำกิจอยู่อย่าง ทุกวันทุกเวลานำพาเพื่อทุกคนพระองค์เจ้าค่ะจะคิดจะพิจารณาจะใคร่ครวญพระเจ้าค่ะตัวตนของตัวเองพระเจ้าค่ะสายตาที่มองออกไปนั้นให้กลับเข้ามามองที่ใจของตัวเองพระเจ้าค่ะมองที่ความคิดมองที่ความรู้สึกพระเจ้าค่ะมองที่พินิจพิจารณาตัวตนของตนเองว่าเวลานี้วินาทีนี้นั้นตนเองกำลังตามใครพระเจ้าค่ะเพราะหากชีวิตของตัวตนของเรานั้นตามใครหรือจดจ่ออยู่ที่ใครหรือมองใครหรือคิดถึงใครคิดถึงอะไรแสดงว่าจิตใจของเราพระเจ้าค่ะก็ตามสิ่งนั้นแหละพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเถิดพระเจ้าค่ะหากเราตามตัวตนของเราพระเจ้าค่ะเราก็จะจดจ่ออยู่แต่กับตัวตนของเราโดยที่เราไม่ได้หันไปมองว่าความคิดของพระคริสต์นั้นคิดอย่างไรพระเจ้าค่ะนำพาที่เราจะต้อนรับพระเจ้าค่ะที่เราจะใส่ใจที่เราจะมองพระเจ้าค่ะสายตาของเรามองที่เบื้องบนเหมือนอย่างพระคริสต์บอกพระเจ้าค่ะตามพระวจนะของพระองค์จิตใจของเราสงบนิ่งพระเจ้าค่ะฟังพระสุรเสียงของพระองค์เพราะแท้จริงพระสุรเสียงของพระองค์ก็กำลังเปล่งอยู่รอบข้างพระเจ้าค่ะเปล่งอยู่รอบทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งพระเจ้าค่ะ นำพาเราเพื่อเราทั้งหลายจะจำเริญขึ้นและเติบโตขึ้นพระเจ้าค่ะเพื่อชีวิตวันนี้และวินาทีต่อไปนั้นจะไม่เหมือนเดิมแต่ชีวิตเราจะถูกแปรเปลี่ยนโดยองค์พระเยซูคริสต์ที่เคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเราพระเจ้าค่ะทุกวันทุกเวลาในการตัดสินใจในการเลือกในการคิดพระเจ้าค่ะให้เป็นของพระคริสต์ทั้งสิ้นพระเจ้าค่ะให้พระองค์ทรงครอบครองพระเจ้าค่ะให้พระทุกวันเวลาให้เป็นของพระองค์ที่เราจะได้มอบถวายพระเจ้าค่ะที่เราเรียกว่าเรามอบถวายพระองค์เจ้าค่ะให้แด่พระองค์นั่นคือเราคิดเหมือนพระองค์นั่นคือเรารู้สึกเหมือนพระองค์ที่เราจะใช้ชีวิตของเราเป็นเหมือนพระองค์พระองค์เจ้าค่ะโอฮาเลลูยาที่เราจะต้อนรับทุกสิ่งพระเจ้าค่ะเข้าสู่ชีวิตเราที่เราจะมีภาวะแห่งการแยกแยะพระเจ้าค่ะเพื่อเราจะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะแต่เพิ่มเติมด้วยสาราสีเพิ่มเติมด้วยชีวิตของพระคริสต์ที่จำเริญขึ้นในชีวิตของเราทั้งหลายไม่ใช่ระบบของ สิ่งใดในโลกนี้ไม่ว่าศาสนาพระเจ้าค่ะหรือทฤษฎีใดๆของใครคนใดคนหนึ่งพระเจ้าค่ะที่เขา ได้ร่วมหรือได้แชร์ประสบการณ์ของเขามาพระเจ้าค่ะเขาก็รับมาจากพระคริสต์ทั้งสิ้นพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นต้นกำเนิดเพราะพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตเพราะพระองค์ทรงเป็นหนึ่งเดียวพระเจ้าค่ะท้ายที่สุดทุกสิ่งก็จะถูกรวบรวมไว้พระเจ้าค่ะภายใต้ประมุขหนึ่งเดียวพระเจ้าค่ะเพื่อเขาทุกเขาลิ้นทุกลิ้นจะก้มกราบลงและยอมรับพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าค่ะโอ้เราขอบพระคุณพระเจ้าค่ะเราสรรเสริญนำพาเพื่อชีวิตเราเราจะไม่ได้ให้สิ่งรอบข้างพระเจ้าค่ะนำจิตใจของเราไปนำชีวิตเราไปพระเจ้าค่ะในการแย่งชิงในทุกเวลาระบบของโลกนี้ก็กำลังแย่งชิงเราทั้งหลายให้เราอยู่ในระบบพระองค์เจ้าค่ะเพื่อแท้ที่จริงระบบนั้นจะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยพระองค์เจ้าค่ะและระบบนั้นก็ทำให้เรารู้ดีเราดูดีพระองค์เจ้าค่ะโอฮาเลลูยาแต่แท้จริงความดีและความชั่วก็ทำงานร่วมกันเพราะเป็นเรื่องเดียวกันเพราะเป็นสิ่งเดียวกันเพราะคือผลไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่วพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดให้ลูกๆของพระองค์คิดให้ได้พระเจ้าค่ะที่เขาจะหันใจพระเจ้าค่ะจากสิ่งซึ่งจดจ่ออยู่ที่เขาต้องกระทำดีหรือสิ่งที่เขาคิดนั้นต้องดีพระเจ้าค่ะแต่จริงความดีและความชั่วก็มี เรียกว่าก็มีระดับเดียวกันก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพระเจ้าค่ะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแค่สองด้านพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดที่จะร่วมกันต่อต้านความรักของพระองค์พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดช่วยพระเจ้าค่ะเพื่อความเป็นบุตรที่รักของพระองค์จะได้ตื่นขึ้นพระเจ้าค่ะจะได้มองจะได้เห็นพระเจ้าค่ะตามความคิดหรือตามความรู้สึกขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงสำแดงออกที่พระองค์ทรงตรัสว่าสำเร็จแล้วพระเจ้าค่ะ โอฮาเลลูยานำพาเพื่อเราทั้งหลายจะได้ตื่นขึ้นพระเจ้าค่ะเราทั้งหลายมาหาพระองค์ด้วยจิตใจของเราพระองค์ทรงอยู่ทุกหนทุกแห่งพระองค์ทรงสถิตอยู่นำพาเพื่อลูกๆของพระองค์วันนี้ที่พระองค์ทรงตั้งระบบของคริสตจักรไว้ที่คริสตจักรนั้นมีทั่วโลกพระเจ้าค่ะคริสตจักรนั้นเป็นอาคารสถานที่ตามความเข้าใจของระบบของโลกนี้แต่แท้จริงพระเจ้าค่ะพระองค์จิตของพระองค์หรือความต้องการของพระองค์คริสตจักรของพระองค์ก็คือชีวิตของลูกๆของพระองค์แต่ละคนนั่นแหละที่เขาจะต้องสำแดงความเป็นพระวรกายของพระองค์ความเป็นตัวตนของพระองค์ความเป็นพระฉายของพระองค์เพราะพระองค์ทรงสร้างมนุษย์นั้นตามพระฉายของพระองค์พระเจ้าค่ะนำพาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้เข้าใจแต่ในภาพของการเข้าส่วนหรือการสามัคคีหรือความสัมพันธ์นั้นพระองค์ทรงสำแดงออกพระเจ้าค่ะให้มีอาคารให้มีสถานที่ที่จะมารวมตัวกัน พระองค์เจ้าค่ะเป็นสถานที่นัดพบหรือเป็นเต็นท์นัดพบซึ่งพระองค์ทรงกระทำแบบอย่างไว้ตั้งแต่ สมัยก่อนแล้วพระองค์เจ้าค่ะก่อนที่พระองค์จะทรงวางรากฐานของโลกพระองค์ก็ทรงตรัสว่าพระองค์ทรงกำหนดเราทั้งหลายไว้ด้วยความรักพระเจ้าค่ะพระองค์ทรงสร้างเราหรือกำหนดเราไว้ก่อนที่จะวางรากฐานของโลกพระเจ้าค่ะนั่นคือส่วนซึ่งพระองค์จะเป็นที่นัดหมายพระองค์เจ้าค่ะที่ให้เราทั้งหลายได้เข้าส่วนสนิทกับพระองค์เราทั้งหลายเป็นพระวิหารของพระองค์เราทั้งหลายเป็นพระวรกายของพระองค์ที่เราจะต้องรวมตัวกันพระองค์เจ้าค่ะเข้าส่วนพระเจ้าค่ะแต่ต้องอาศัยสถานที่ซึ่งพระองค์ทรงกำหนดไว้แล้วเป็นเหมือนเต็นท์นัดพบเป็นเหมือนธรรมศาลาพระเจ้าค่ะที่จะมา แจกจ่ายหรือที่จะมาหนุนใจหรือที่จะมาร่วมสามัคคีธรรมกันที่จะรับชีวิตของพระคริสต์ให้เข้าสู่ชีวิตเราให้เต็มที่พระเจ้าค่ะนำพาเถิดเพื่อเราทั้งหลายจะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าค่ะแต่เราทั้งหลายจะมีชีวิตร่วมกันกับพระคริสต์เราทั้งหลายจะจำเริญขึ้นเราทั้งหลายจะเติบโตขึ้นเราทั้งหลายจะมีชีวิตของพระคริสต์พระเจ้าค่ะ ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีพระเจ้าค่ะเราขอสรรเสริญแล้วขอขอบพระคุณพระองค์โอฮาเลลูยาพระเกียรติและพระสิริจะเป็นแด่พระองค์เพราะพระองค์ทรงกระทำกิจด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ไม่มีสิ่งใดพระองค์ทรงกระทำกิจอยู่เหนือระบบของโลกนี้พระองค์ทรงกระทำกิจอยู่เหนือระบบชีวิตของเราพระองค์ทรงกระทำกิจอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งพระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของเพราะพระองค์ทรงเป็นสิทธิอำนาจเพราะพระองค์ทรงผู้กระทำกิจอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่เราคิดได้พระเจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงให้คำสัญญาไว้ให้พันธสัญญาไว้พระเจ้าค่ะสิ่งซึ่งพระองค์สิ่งซึ่งมนุษย์คิดไม่ถึงสิ่งซึ่ง ตามองไม่เห็นพระเจ้าค่ะคือมนุษย์คิดไม่ได้พระเจ้าค่ะนั่นคือสิ่งซึ่งพระองค์ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์พระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเถิดให้ลูกๆของพระองค์แต่ละคนนั้นจะได้เข้าใจและสำแดงความรักของพระองค์ออกไปพระเจ้าค่ะไม่ต้องเข้าใจพระเจ้าค่ะแต่ให้เขาสำแดงความรักอย่างไร้เงื่อนไขให้ต้อนรับชีวิตของพระคริสต์เข้าสู่ชีวิตของเขาและสำแดงออกไปอย่างตรงไปตรงมาพระองค์เจ้าค่ะไม่มีสิ่งใดแอบแฝงเป็นความบริสุทธิ์ไม่แปลกที่พระองค์ทรงตรัสผู้ใดที่มีใจบริสุทธิ์ผู้นั้นจะมองเห็นพระองค์พระองค์เจ้าค่ะโอ้เป็นคำสอนหรือเป็นคำที่พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายได้ตรวจสอบชีวิตของเราตรวจสอบความคิดของเราแต่ละคนพระเจ้าค่ะนำพาเพื่อเราทั้งหลายจะได้ไม่ต้องชีวิตเรานั้นจะเป็นอุปกรณ์ของโลกนี้หรือเป็นอุปกรณ์ของความเป็นนิรันดร์ของพระองค์ให้เราทั้งหลายนั้นได้แยกแยะให้ออกพระเจ้าค่ะเพราะวันเวลานั้น พระองค์เจ้าค่ะก็เหลือน้อยเต็มทนแล้วพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเถิดนำพาเพื่อเราทั้งหลายจะนำจิตใจของเราติดสนิทอยู่กับพระองค์อยู่ใน การเฉลิมฉลองอยู่ในการพักสงบพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงตรัสผู้ใดที่พักสงบอยู่ในจิตใจตนเองได้พระเจ้าค่ะผู้นั้นก็เหมือนกับพระองค์ที่ได้พักสงบในวันที่7แล้วพระองค์ให้พระวจนะของพระองค์ตรวจสอบจิตใจของเราตรวจสอบตัวตนของเราที่เรามีลมหายใจอยู่ในวินาทีนี้ว่าเราเป็นเช่นไรพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาหากเราพักสงบภายในจิตใจของเราได้ไม่กังวลกระวายพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ตรัสไว้อย่างชัดเจนพระเจ้าค่ะในเรื่องของวันพรุ่งนี้พระเจ้าค่ะพระองค์ก็บอกอย่าให้เรากังวลกระวายถึงการกินและการดื่มพระเจ้าค่ะ เพราะสิ่งซึ่งพระองค์ทรงกระทำสิ่งซึ่งพระองค์ทรงบอกไว้นั้นให้เราแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้พระเจ้าค่ะพระองค์บอกให้ตามพระองค์ไปแล้วเราจะต้องกังวลถึงสิ่งใดพระเจ้าค่ะในวันพรุ่งนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นพระเจ้าค่ะในระบบของโลกนี้ในทุกสิ่งนั้นก็ไม่มีสิ่งใดที่ แน่นอนความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนนั่นแหละพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดช่วยนำพาอย่าให้จิตใจของเราทั้งหลายนั้นสั่นหรือหวั่นไหวไปกับระบบของโลกที่โลกนี้นั้นพระองค์เจ้าค่ะให้ข้อมูลพระเจ้าค่ะต่างๆมากมายพระเจ้าค่ะเพื่อเราทั้งหลายจะได้แยกจากความสัมพันธ์ของพระองค์เพื่อให้เราเกิดความกลัวพระเจ้าค่ะและไปติดสนิทและไปใส่ใจอยู่กับสิ่งที่ระบบของโลกหยิบยื่นให้จนเราในบางครั้งก็ลืมไปและเสียเวลาพระเจ้าค่ะที่จะใคร่ครวญที่จะติดสนิทกับพระองค์ที่จะดื่มด่ำในความรักอันไร้เงื่อนไขร่วมกันกับพระองค์พระเจ้าค่ะช่วยเรานำพาเราทุกคนพระเจ้าค่ะในระบบของโลกนี้ที่กำลัง พังพินาศพระเจ้าค่ะกำลังหมดอายุพระเจ้าค่ะทุกสิ่งแห่งการทรงสร้างทุกสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสนั้นจะเป็นความจริงพระเจ้าค่ะนำพาเพื่อให้จิตใจของเราทั้งหลายนั้นยอมรับความจริงอยู่กับความจริงคืออยู่กับปัจจุบันนี้อยู่กับชีวิตวินาทีนี้พระเจ้าค่ะให้ร่วมสุขกับพระองค์ให้เป็นสุขให้คิดถึงในสิ่งซึ่งให้ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะและให้สรรเสริญในความยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงกำลังกระทำกิจอยู่ในชีวิตของเราทุกลมหายใจของเราพระเจ้าค่ะทุกวันเวลาทุกวินาทีพระเจ้าค่ะโอ้ฮาเลลูยาเราสรรเสริญและเราขอบพระคุณพระองค์เพื่อพระเกียรติและพระสิริจะเป็นแด่พระองค์เพื่อทุกสรรพสิ่งพระเจ้าค่ะที่เราคิดได้ที่เรารู้สึกได้ที่เราเป็นในชีวิตของเรานั้นให้พระองค์ทรงเข้ามาครอบครองให้พระองค์ทรงมาเป็นผู้นำให้พระองค์ทรงมาเป็นเจ้าชีวิตพระเจ้าค่ะที่เราจะจัดการกับความคิดของเราพระเจ้าค่ะเพราะความคิดของเรานั้นเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงเปรียบเทียบในพระวจนะของพระองค์หลายตอนความคิดของเรานั้นสูงความคิดของเรานั้นแข็งแรงอย่างหนึ่งก็คือกำแพงเมืองเยริโคนั่นแหละนั่นคือจิตใจของเราทั้งหลายนั่นคือจิตใจของมนุษย์พระเจ้าค่ะเราขอขอบพระคุณพระองค์เราฝากทุกสิ่งทุกอย่างฝากวินาทีต่อไปฝากระบบของความสัมพันธ์ในพระองค์ฝากระบบของโลกนี้ที่พระองค์จะทรงนำเพื่อเราทั้งหลายได้ติดสนิทเพื่อเราทั้งหลายเป็นของพระองค์โดยชอบธรรมโดยพระสิริอันยิ่งใหญ่พระองค์เจ้าค่ะเราขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ฝากไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์เหตุพระราชอำนาจฤทธิเดชเป็นแด่พระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน
น้องทำเวลาได้ดีมากเลย <laughs> เป๊ะเลย 10.30
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ต้องถ่าย